ร้านหน้า
เอา ตอนนี้ออกจากท่าฝรั่งเนาะ ก็ เนี่ย เดินหน้าลุยต่อนะไปไหนไม่รู้ ไปแบบไม่มีไม่มีแผนนะผมไปแบบไม่มีแผนเจอที่ไหนน่าจอด อุ้ยมันไม่ใช่ถ้ำเนี่ย
อ๋อมันเป็นปีนเขา
มันปีนภูเขาปีนเขา
อ๋อสำหรับ
อ๋อ เขานี่ถูกตัดเนาะ
ปีนหน้าผา
ก็เอาไว้มีงบ มีงบเยอะๆเดี๋ยวพวกเราจะนี่อะไรนี่ปีนเขาให้ดู <laughs> ก็ตอนนี้ก็เอาแบบ
ต้องแบบว่าเคยปีนด้วยนะไม่งั้นมันได้รับบาดเจ็บนะ
ชิวๆไปก่อน ไม่เป็นไร เขา มันเหมือนพวก ปีน zipline อะไรเนี่ยแหละ มันจะมีพวกสลิงอะไรมัดเนี่ย มัดให้เรา เอาตะขอเกาะเกาะเกาะไปเรื่อยๆเนาะ
zipline เท่าไหร่อ่ะบางที่มันมันราคามันไม่แรงเท่ากับของ ไอ้นั่นนะ
อันตรง The Rock The Rock
เขาถ่าย เอ่อเลาะอ่ะก็มี น้องผู้หญิงสองนิ้วด้วยนะ ตอนที่
ยังไงนะ
ตอนที่เราขี่รถไปอ่ะมันเป็นรถขนขนเก้าอี้ขนอะไรนี่แหละ
อ๋อ
เขาชูสองนิ้วให้กล้องด้วยบายบงบายบายอ่ะ
อืม
น่ะพ่อหนุ่มสองหนุ่มสองคนนั้นน่ะก็ยัง
สวย สวยมากครับ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย ล้อมรอบไปด้วยภูเขา ผมว่าเนี่ยภูเขาแบบ เหมือนมันจะมันจะเยอะกว่าวังเวียงอีก เออ เห็นเห็นเจ้าของที่อ่าผมไปเช่ารถ ภูเขา สวยเลยนะ เดี๋ยวจะ
ไอ้อันเส้นเปิดเป็นถุงเนาะ
แมนแมนแมน
อ๋อแมนแมนแมน
อืม
อันนี้เฟิร์สของแท้เลย
อยู่ลาว
อ่ะอ่ะยืนยืนยืนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน่อย
แม่น
ฮะสิไปใส่
แป๊บนึงถอดหมวกกันน็อกก่อน
โอเค <laughs> โอ้
อือฮึ
ร้านนี้นี่โอ้วิวงาม ได้ได้วิวงาม
ธรรมชาติงามหลายเนาะ
แมน
ถอดระบอกกุญแจรถ
ขอรับ
อ่า เรียกเธอเรียกผัก
ตรงนี้มีแต่แบบ ตั้งแต่ออกจากกันตัวเมืองมามีแต่ธรรมชาติ
จ้า แม่นมีแต่ผาเลย
นะ แมนมีผามีโอ้เขาอะไร
เออ งั้นสิเข้าไปทำแม่เนาะ
ฮะ
ไปมาแล้วบ่แต่ท่าฝรั่ง
มาเมื่อกี้นี้จ้ะ
มาเมื่อกี้นี่
ว่า
<laughs> ออกมาเมื่อกี้นี่
แม่
เออ
แล้วแล้วตรงไปทางนี้มีอีหยังแหล่งท่องเที่ยว
อ่า ทำแอนทำแอนแล้วก็
อ๋อตามแอน
ไม่อย่างนี้วะลืมชื่อมันละ
ตามอันนัก
ภูคำดิบบอกคุณ
ฮะ
ภูน้ำดิบบ่ภูน้ำดิบ
อืมแสดงว่า
อืมงามได้
ประมาณนั้น
งามได้เข้าไปใน
พูนะบ่
แม่แหละงามเข้าไปใน้ค่ะ
โอ
ภูภูคำดิบพระเจ้าเอิ้นค่ะ
ประมาณอาจำไว้ประมาณภูคำดิบ
ประมาณจักโลป่ะเนี่ยจักลัก
นี่แหละเนาะ
เออแต่แต่ทำแอนไปสิประมาณอยู่
จากหลัก
กิโลหนึ่ง
อ๋อ
อ่า
อืม
กิโลหนึ่งประมาณหนึ่งหลัก
หนึ่งลัก
แม่นแล้วเข้าไปในหันกะครึ่งกิโล
อ๋อ
อ๋อโลครึ่ง
แม่
โอเคโลครึ่ง
อ่ะเลือกเลือกเส้น เลือกเฝ
ก็ ไปดู โอ้ เปิดฝามากลิ่นหอมมาเลย
บ่หอมจังไดหิวปานนี้
สบายดี นี่ นี่น้อง
เหลือแล้ว
<laughs> ลูกสาวป่ะโอ
จ้า
โอ้ถ้วยเราใหญ่แท้
้ลูกสาว
สาว สาวคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็กตัวน้อยๆ
สาวคนโตเป็นสาวอยู่ท่าแขกอยู่ในเมืองอยู่ตัวเมือง
อ๋ออยู่ตัวเมือง
ขายขายเสื้อผ้า
ไปทำงานอยู่
อ๋อ
เปิดร้านขายเสื้อผ้า
ขายแถวใดเนาะ
เอาทางโค้งหนองบัว
อืม
แถวหอพักที่บ่
น่าจะบ่น่าจะบอกไกลแถวครับ
ไปเที่ยว ไปท่องเที่ยว
คนไทยมากินหลายบ่เนี่ย
หลายหลายช่วงไรแล้วมากินอยู่นี่เราจะเข้าไปท่าแว่น
อ๋อ
ไปท่าแว่นแล้วก็ไปภูคำดิบแล้วก็ไปท่าฝรั่ง
อืม
อืมหลายเลย
เฟอลาวใส่ใส่มะเขือเทศนำ
จ้า ใส่กระเพาใส่เขียว ใส่ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทานำโอ้นี่นี่โอ้มีนกกระทาไข่เออไข่นกกระทา
จ้า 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 นี่
อันนี้เนื้อนกกระทาบ่นะ
บ่แม่นไก่ลาด
บ่แม่นเนาะ โอ้ไก่ลาด
อ่า ไก่ลาดไก่ธรรมชาติ
<laughs> บ่ บ่แม่นบ่แม่นเนื้อนกกระทาเนาะ
บ่แม่นไก่ไก่ซีพีบ่แม่นได
โอ้
ไก่ลาด
ไก่เลี้ยงธรรมดา
จ้าไก่บ้านเฮา
อืม
อ่ะเดี๋ยวมาเที่ยวเนาะมาสองคนนี่เนาะ
แม่น
แม่นมาสองคน
อืมกลับมานี้บ่
ยังบ่ได้กลับ
ยังยัง
เออ
เพิ่งเพิ่งมาเมื่อวานกะสิหาเที่ยวให้มันได้หลายๆก่อน
บ่โอ้ อยู่กันเนาะแม่นแม่นแม่นป้าไปหน้ากายแห้งคัก
โอ้นากายเนี่ยว่าสิไปอยู่
บ่ฮอด บ่เอานะขึ้นภูขึ้นไปนี่นี่
สิไปฮอดอยู่บ่
คักได้
เออ
มันสั่นบ่
คักอยู่
แต่บ่ซ้ำรถกับเจ้าก็เที่ยวอยู่
อันมันเป็นเผ่าอย่างนะหม่องนากายนะเทิงน่ะ มีมีเผ่าแบบม้งอย่างบ่
อ๋อ มีมี
ม้งเนาะ
เราสูง
ไก่บ่เก้า
อ๋อ
เราสูง
ไก่บ่
บ่ไกล
อืมงั้นเราไปเลย ตอนนี้เจ้าของร้านเพื่อนก็ ทำอะไรนะ
เผลอขาลาย
เออละลาย
เฝอขาลายโอ้เฝอขาลาย
โอ้
อยู่ไทยเขาเชิญนะไหน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโอ้นี่ก็เนื้อคือกันแต่ว่าขาลายมันสิแซ่บกว่านี่
เป็นเนื้อขาลายโอ้
มันแพงได้ โลโลละสองร้อยกว่า
อืม โอ้
ถ้าได้กินของดีก็เนี่ย
<laughs> ได้กินของดีโอ้มานี่ได้กินของดี
ยังไม่ได้ถามเราเลยถ้วยอะไรจากบ้านจะจ่ายอยู่เลย
ยัง อันถ้วยเท่าใดเนี่ย
อยู่ไทย ฮะ
ถ้วยเท่าใดเนี่ย
อ่าสามพันนี่ถึงจากบาทสี่
อืมสามพันประมาณ
สี่สิบ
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 สี่สิบบาท
สี่สิบ
อ่าโอ้โอ้ได้หลายจังนี่
สามพัน
ได้โอ้เยอะเลยนี่
เบิ่ง น้ำ
อืมอืม
น้ำมันสิล้นถ้วย
มาเด้อคนไทยมากินร้านนี้เด้อ
<laughs> แม่ค้าก็ใจดี
อ่า
คุยคุยม่วน
ใจดียามบ่หายได้บ่ใจหายก็หายได้
อ้าวบ่
อืมอาจจะฟ้าใจหายเด้อสนะ
<laughs> ออกจากร้านก่อนเด้อจังให้
เนาะบ่มื้อนี้บ่ใจหายมื้อนี้
<laughs> โอ้ครับ
ได้
นะ
อ่ะไปเราไปหาที่นั่งกันไป
อัน แม่นนากายหรือว่าที่เขาห้องอันเรือผีอย่างสักอย่างนะ
เรือผี
เออแม่แหละ
แม่นเหรอ
อยู่หน้ากายพุ่น
โอ้
ป้างามธรรมชาติงามขนาดขึ้นไปนี่ขึ้นไปนี่แล้วก็แนมลงมานี่น้อยหนึ่งรถน่ะ
โอ
อื้ ม
ซ้ำตุกน้ำนี่รถนี่ หนทางขึ้นไปฮะรถใหญ่ๆนี่ซ้ำตุกน้ำนี่รถนี่
<laughs> นะ โอ้
อืม
คือว่ามันเป็นขึ้นเขาเนาะ
แม่นแม่น
อ๋อก็
เอามันมันไปโอ้ยรถมันลีกได้สองคันพุ่น
นู
อ๋อทางไม่แคบ
นะก็เข้าใจอะไรเนี่ย
อืมทางกว้างๆมันเป็นทางสองเลน
อ๋อ
เห็นคนนั่งอยู่ร้านนั้นหลายหลาย
งั้น เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวกินก่อนบัดเนี่ย
ก็เลยมาแบบร้านที่มันบ่มีคน
อยู่พูดเองคนหลายก็เลยบ่บ่กินมามากินร้านนี้แหละ
แม่มากิน
<laughs> อ่ะ
คนคนไทยขึ้นมากินแหละที่นี่อ่ะ
แอน
ครับ
ก็หาร้าน
อันมาได้เด้อ
คนไทยมันไม่จะมากินที่นี่แหละ
อันนี้ชื่อมีชื่อร้านบ่
นี่เขาเรียกไปคุณ
โมเดิร์นบ่ โมเดิร์น
โมเดิร์น
โมเดิร์นหยังอ่านบ่ออก
โมเดิร์นสัญญาลักษณ์
โมเดิร์นสัญญาลักษณ์บ่โอ้
โมเดิร์นสัญญาลักษณ์
สบายดีเอ้ย
แม่แอคหล่อใส่เลย อ่ะ
<laughs>
เรามาดู
ซื้อม่วนบ่ซื้อไปฮะ
มวน
ม่วน
เนี่ย
โมเดิร์นสัญญาลักษณ์กันมาไทยกันเนาะ
สสัญสัญ
แมน
เราละสัญญาฮะ
สัญญาเอาสัญญารักสัญญาฮักกันไม่เลยเนาะ
อ๋อถ้าเป็นภาษา
ชื่อร้าน
ลาวจะอ่านว่าฮักสัญญาฮัก
สัญญาฮักนะภาษาลาว
น้ำซุปอร่อย
ดูดูโอ้ยมักภูเขาแยกย้ายไปอยู่ไว้อยู่เฮือนเนี่ยเนาะย้ายไปไว้หลังบ้านไปเนี่ย
ภาษาขึ้นก่อน
เดี๋ยวมากิน
อ่ะซิมซิมซิมไอ้กาซิมเบิ่งน้ำซุปก่อน
กิน เดี๋ยว มันมีแต่ช้อนแบบ นี่เจอช้อนแบบบ้านเราแล้ว
ซิมน้ำซุปก่อน ถ้วยละสี่สิบบาทไทย
จะชิมนะ อืม สำหรับผมปรุงเติมแค่พริกลงก็อร่อยแล้ว
อืม
มันอร่อยอยู่แล้วต้องเติมแค่พริกลงก็อร่อย
ความนัวความหวานกำลังพอดีคือแบบว่าไม่ต้องเติมอะไรมากเติมแค่พริกเนาะ
อืม ใช่
ก็ใส่พริกพริกป่นพริกป่นอยู่ไหนอ่ะ
โอ้นี่มีมีมีผักมาแล้วนะอืม
อืม คือที่เนี่ยเขากินผักกัน เขากินผักกันเก่งนะดูเขาเสิร์ฟให้ถ
อืม้
วยละจานเลย
อ่ะแป๊บหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งเราเนี่ย กินด้วยกันได้แล้วแต่เราจะหยิบนะ เอาใส่พริกเร็วเราจะใส่ต่อ
สุดยอด
อืมทุกคนเห็นไหม ร้านนี้จะพิเศษก็คือใส่เนื้อขาลายใส่เอ่อไข่นกกระทา ลูกชิ้น มะเขือเทศนะคะ เขาบอกว่าเส้นแบบนี้จะอร่อยเออน่าอร่อยนะน่าดู
โอ้ปรุงเสร็จแล้วครับ
แต่อร่อยจริง
เห็นว่าพริกเนี่ยมัน ปรุงใส่น้อยๆก็เผ็ดนะฮะ
กูไปนอนที่ใส่ก็ได้
อ๋อใส่จมูกใส่จมูก
นอนที่เพิ่ม
อ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้
อืม
รักเลย
อืมอร่อย
อร่อยมาก
ครับ
อ่าสำหรับ
พริกปรุงใส่น้อยๆก็เผ็ด <laughs> เผ็ดแห้งเนาะ
อืมพริกเราเผ็ดเลย
มาพริกขี้หนู
อืม
คน มาพี่ ปลาไปทางไหนค่ะ ไม่ใช่
อืม นี่ครับ ที่นี่จะมีไข่นกกระทา นะครับ ไข่นกกระทา
ใส่ใส่ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาไม่พอ เนื้อขาลายนะผมนะ ของแพงนะผมนะขาลาย อืม เป็นร้านที่อร่อยมาก เนื้อขาลายยังไม่พอนะผมนะนี่มีนี่อีก
อะไรนี่นี่นี่
มะเขือ
ใส่ใส่ใส่มะนาว
<laughs> มะเขือ
ใส่บีบมะนาวจะเหมือนต้มยำ รสชาติ
อืม
บีบบีบนะ
อืม แซ่บ เผ็ดสุดยอด
อืมเส้นเขาอร่อยจริงๆ
มันไม่ใช่เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเหมือนบ้านเรา มันเป็นเส้น เฝอเนาะ
อ้ำตัวสิไปบ่อามไปเทบานฮะ โม ไป
เส้นเฝอแท้ๆเลยนะ
ถ้าตัวเต้ ถ้าตัวเต้บ่เป็นเตี้ยเด้อตัวเตี้ยไปก็ได้จะมาเตี้ยบอกแมว โอ้โอ้ ตาบ่อ่านเสียใจ
โอเค ก็ เดี๋ยวติดตามระหว่างการเดินทางนะครับ